แม้ตุตันคาเมนจะไม่ใช่ฟาโรห์ที่โดดเด่นนักในอดีต แต่พระองค์เป็นหนึ่งในฟาโรห์ที่มีชื่อเสียงที่สุดในยุคปัจจุบัน หลังจากการค้นพบสุสานของพระองค์ในปีคริสตศักราช 1922 ก็ทำให้เกิดปรากฏการณ์อียิปโตมาเนีย หรือความคลั่งไคล้ต่ออียิปต์ไปทั่วโลก ตุตันคาเมนนั้นเป็นพระราชโอรสของฟาโรห์อาเคนาเตน จากการตรวจสอบร่างมัมมี่ของพระองค์ สันนิษฐานว่าน่าจะทรงมีพระวรกายที่สูง หากแต่อ่อนแอ และเป็นโรคทางกระดูกที่พระบาทซ้าย หลักฐานสนับสนุนคือการพบไม้เท้าจำนวนมากในสุสาน นอกจากนี้หากสังเกตจากรูปวาดของพระองค์ดีๆ ตุตันคาเมนเป็นฟาโรห์เพียงองค์เดียวที่ทรงประทับนั่ง แตกต่างจากฟาโรห์องค์อื่นๆ ที่มักจะยืนมากกว่าผลงานอันโดดเด่นของพระองค์ในอดีต คือฟื้นฟูการบูชาเทพเจ้าหลายองค์ของอียิปต์ให้กลับคืนมา หลังถูกพระราชบิดาปฏิรูปศาสนาครั้งใหญ่ รวมทั้งทำให้เมืองธีบส์กลายเป็นศูนย์กลางทางศาสนาอีกครั้ง แต่สิ่งที่โลกปัจจุบันจดจำฟาโรห์ตุตันคาเมนคือ พระองค์เป็นเจ้าของกระแสเรื่องคำสาปฟาโรห์เพราะภายหลังการค้นพบสุสานและมัมมี่ของพระองค์ ผู้ที่เกี่ยวข้องหลายราย ต่างก็เสียชีวิตอย่างปริศนานั่นเอง